ผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ตลอดถึงพญายมทูตยมบาล จนปลดปล่อยเอาดวงวิญญาณพ่อบุญแม่สำอางบ่อไทย มาเอาบุญกุศลกับลูกกับเต้ากับพี่กับน้องสร้างบุญสร้างท่านหาณมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิด
บอนลำบวนทวน สมควร ศิลาเท นา คันแม่นเทนพระเวทกันถึงตอนบอนไทยนาคอนเต็มว่าเติมเทม เนื้อ คันปลูกเฮียนเอ็มเป็นกะแล้วทั่วนั้นสวยรวน ทางประตูกะสำอางหน้าต่าง ติดตั้งเรือแต่ยังท่าสีบ้านในภูมิฐานโกเดนในการเทศฉลองกว้างกะทิมือนี้กระดังเช่นสิสนเซลแล้วสร้างลาม เตรียมมือนี้ก่อนสิจากกะยุมนี้ ลานสิเสริมในงานนางนพรัตน์อิ่มเอมนางหลวงยศมาตอรัญญาหอมดวงชนิดดาผ้าบ่อไทยรักชาติบ่อไทยเสถียรยศมาดพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องน้องโดนนี้ เพิ่นได้ทำบุญสร้างอุทิศ ไป ญาติผู้ที่มรณะเมียนสามสี่มือบ่ไหว คืน คือว่าแม่สำอางบ่ไทยพร้อมพ่อบุญบ่ไทยผู้เพิ่นตายไปแล้วบ่เห็นแววบ่เห็นไง คุณพ่อบุญแม่สำอางบ่ไทย
มาเด้อ พ่อบุญเอ้ย แม่สำอางอยู่ทางใด มารับเอาบุญเอากุศลกับลูกกับเต้าเด้อ พ่อบุญแม่สำอางเอ้ย มาเด้อ อยู่ไสมารับมาลองเอาเด้อแม่สำอางเอ้ย ลูกเต้าเอิ้นเอาเนี่ยเด้อ
แม่นสิตกอยู่ใต้ได้รับทุกข์ทรมาน ตกกันดารวิสันนาอยู่บ่อนใดบ่มีหัว แม่นพ่อบุญแม่สำอางไปพ้อกันอยู่ฟากฟ้า กายอวยมาสาเด้อ แม่สำอางบ่ไทย
มาเด้อ แม่สำอางพ่อบุญเอ้ย ลูกสาวลูกชาย มารับมาลองเอาเด้อแม่สำอาง มาเด้อ แม่สำอางพ่อบุญเอ้ย
มีผู้ผาตันทางให้อวยคืนเจ้ามาบ้าน มีผู้ผาตันนาผู้ละทางให้เจ้าพาสิบผู้ผาป่าไม้วิญญาณเจ้าไงลองลอย แม่นได้ยินเสียงอาจารย์เอ ท่านมหากจรศักดิ์เอิ้น นพรัตน์หลวงอรัญญา ชนิดาภารักจาดเสถียร หมู่เคยไปวัดญาติพี่น้องหนองโดนเอิ้น เสียงเพิ่นเพิ่นเอิ้นไปใส่ เอิ้นขึ้นเนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่สำบางบ่ไทยว่ามาเด้อ
หนึ่งว่ามาเด้อ พ่อบุญแม่สำอางเอ้ย บัดนี้ดวงวิญญาณพ่อบุญแม่สำอางคือสิมาฮอดแล้ว ลูกเต้าทั้งหลายลุกขึ้นผูกคอต่อแขนเด้อ ผูกเอาดวงวิญญาณอีแม่เฮาไว้ ตื่นขึ้นมื้อเช้าตักบาตรหยาดน้ำสาแล้วจังค่อยไปเด้อ คันแม่นมาแต่ป่าช้า อย่าได้แวะทางใด ตั้งใจมาหา มื้อนี้ทำบุญแล้ว แม่นว่ามีคนอื่น อย่ามัวเพลินไปแวะ พ่อบุญแม่สำอางเอ้ย จงค่อยปูน จงค่อยแก่นั่นข้าของลำปองน้ำเด็กน้อย คันแม่นข้าแม่น้ำ ให้เจ้าทอเงือไก่ เจ้าพายเงือหนีกะลองลอยมาบ้าน ข้ามภูพาน ภูเก่าดอกขุนเขาเกินลำบาก ให้เจ้ามาแท้แท้ อย่าแวะข้างระวังได้ จังว่ามาเด้อ
มาเด้อ
มารับมาลองเอาเด้อ
สำอางเอ้ย พร้อมบุญเอ้ย ให้เจ้ามา มาถอน หรือเจ้าคำลานอน ขอให้เจ้านั้นเฝ้าตื่น ให้เจ้าเฝ้าคันลุกขึ้นมาทาแป้งดอกแต่งตัวนะ มาแต่งตัวโกโก ขึ้นไปเบิ่งถึงวิหารนะ ขึ้นไปเบิ่งฝูงเทวา อยู่สวรรค์วิมานกว้าง จังว่ามาเด้อ
มากเด้อ จังว่ามา มาถอน มาฮอดหา นาดอน เจ้าอย่าได้แม่นนางเจ้า มาฮอดดอนป่าคา มาฮอดป่าป่าแต่อย่าแวะเล่นละนางเสยลา อย่าอยู่เศร้าระวังเกยบ่เห็นอ่านพันนาดง ขันจะลงหนทางจงรับฟังเสียงของ มังดีๆ อย่าเคืองแค้น แม่นสังลูกสังหลาน สังพี่น้องคนใดๆ เอ้ย ก็แล้วแต่ จงลูกกะโทษให้อภัยบ้าง อย่าใส่กรรมเด็กน้อย คันแม่นมาฮอดบ้าน เห็นเจ้ายังทุกข์ขา น้ำโกธาน้ำสังจังแม่นหลายเอาให้ อันตรายทั้งสิ้น น้ำปักตีนเลือนเจ้าสิไหลลาง เจ้าอย่ามัวอยู่ยังนั้นแก้มหัวนั้นปามอน มังงดเสียงกันตามทอน อย่ามัวงอนให้รีบเร่ง ของกินมีอยู่เก่งเพง มีทั้งข้าวแม่นใบป่าเด็กน้อย
เด็กน้อย จังว่าในขั้นตอนนี้นะ ควันธูปลอยลอง แล้วค่อยๆ คันจางหาย น้ำตาเทียนเอ้ย เอ้ย เอ้ย
มารับมาลองเอาเด้อ
น้ำตาเทียนไหลหมดมาลายโนสูญสิ้นนะ คือจังเวียนยันเจ้า แม่สมางเอ้ย คือเจ้านั้นเป็นห่วง ปัญหาหยังทั้งปวง ยังบ่เสร็จคันเรียบร้อยโตเจ้าคันดวงตายนะ จังว่ามาเด้อ
โอ ย ในตอนนี้อาตมาภาพทั้งสามนี้ลา ขอวิงวอนถึงเทวดาท่านว่าลูกหลานนี้ลา อยู่เมืองคน ส่งกุศลไปหา ส่งพลาไปให้ย้อนดวงใจที่เป็นห่วง ยังกระตุ้นอยู่ในสวง ยังเป็นห่วงอยู่บ่รอด ยังคิดฮอดอยู่บ่แล้ว กุศลแก้ว ให้ลำน้ำนั้นละนา ว่าเนน้อง โอ้ย น้อง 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 เจ้าภาพมานั่งนี่แล้ว หลวงพี่สิสู่ขวัญให้ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ผูกแขน เอาอีพ่ออีแม่แจกฝ้ายแจกด้ายกันขึ้นผู้ละเส้นผู้ละเส้น ผูกเอาแขนลูกแขนหลาน ผูกขวัญลูกขวัญหลาน เอาหันหน้าไปทางพี้ เจ้าภาพมันจะได้ผูกง่ายๆ นั่งเรียงนี่ก็ได้นี่ จากธรรมาสน์หลวงพี่ไปธรรมาสน์มหาจรนี่ก็ได้ หันหน้าไปทางพุ้นให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอาอีพ่ออีแม่มา เข้ามาหาลูกหาหลานแล้ว หลานได้พ่อตายจากแม่ตายจากแล้ว หลานเสียอกเสียใจ ฮ้องไห้ฮ้องห่ม ผูกเอาขวัญลูกขวัญหลานจักหน่อยเนาะ อีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ เอาอีพ่ออีแม่หยิบมาจักหน่อย อีแม่ถือฝ้ายขึ้นผู้ละเส้นสองเส้น บัดว่ามาเด้อขวัญเอ้ย จั่งค่อยผูกเด้อแม่เด้อ เอานั่งลงสะก่อน สู่ขวัญจักหน่อยเนาะ ญาติโยมเนาะ บัดว่ามาเด้อขวัญเอ้ย จั่งผูกเด้อ เอิ้นขวัญลูกขวัญหลานเด้อ มาด เอาประนมมือขึ้น มาดเน อันว่าพระบาทไทย ได้หาฤกษ์ยามดี ถือมื้อเป็นมงคล ฤกษ์ดีดาพร้อม แล้วจึงเชิญเจ้าภาพท่านทั้งเมิดดอกน้อยอ่อนนา มาพร่ำพร้อมสิจูงเข้าสู่ขวัญเฮ ตกแต่งแล้วแก้วแก่นผ้าคำ ตกแต่งแล้วแก้วแก่นผ้าคำ สิได้ทำมงคลละสูตรขวัญทวนเนือง อันพี่เน้นกับแม่นลูกหลานแม่นบ่เอามานั่งพี่เน้นมาใกล้ๆนั่งใกล้ๆธรรมานให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้สู่ขวัญให้เอาเก้าอี้แม่เน้นได้พอ หวานสีสี สีสีมือนี่เป็นมือสันวันดี วันดินทีละมุตตัดโศกตกอันนี้ตกอันนี้ก็แม่นตกก็ไม่จานละขันอันนี้ละแม่นขันไม่แก้วปุณณกตงแต่งแล้วรีบย่อมา พรามดาวดาหมดสุขยางสินภาสร้างไหมมันมีทางขันน้ำมันมีกระดอกกระไม้แก้วปุณณกตกแต่งแล้ว แต่งแล้วปัจจุบันสัพพสันละมีทุกละสิ่งสารมามิงวัวควายพาสุดนี้มีสินได้ไฟสินนี้ได้มาจากอินทาทีลานท่านละประทานโยมามาสู่แขนมาสู่ขวัญละสถาเจ้าพามดาลาดาดนี่ก็ด้วยเงินทองทางข้าวของนี่ก็มีกะลายหลากขันบอกอื่นบ่ยังมีนั่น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 ภูมิป่าปิงกีทุกทวนเทียนั้นตั้งนาทั้งนาทาละหันละฟงละอำละมาทางนางปาดแล มีที่สิ่งใดดีในจัดแจงในตกแต่งหลายอันมีหลายแนวควรค่าสิเอิญขวัญเจ้าภาพลาขวัญเจ้าเอตาวมาว่า มาเยอะขวัญ เอ้ย
เดิมเดิม ว่ามาเยอะควัน เชิญเอาควันอ่อนลาถ้าลาการหอยอ่อนอ่อนเชิญเอาควันทอนเท้าให้ไว้เฝ้า ให้เต่ามา เดิมเดิม ว่ามาเยอะควันเอ้ยมาอยู่เฮือนเสาแกนมาอยู่แทนทะลงเพียงมาอยู่เตียงเก่าเฮือนยานานสาม ให้เต่ามา เดิมว่ามาเยอะควันเอ้ ยินเสียงของยินเสียงมุงมุงของเจ้าว่าพ่อเปิ้นตีมายินเสียงมุงมุงของเจ้าว่าซาเปิ้นตีเป่า สมเด็จมาลาเจ้า เปิ้นตีห้อง แม่นเป่าพ้น เดินเดิมเดินเดิมว่าไม่เยอะควันเอ้ย
ขวัญนางนพรัตน์อิ่มอิ่มขวัญนางหลวงยศมาก ขวัญนางอนัญญาหอมดวงขวัญนางสาวชนิดาภา บ่อไทยขวัญนายลักษาดบ่อไทยขวัญนายเสถียรยศมากะมาสามือนี้วันนี้เอิ้นให้เนี่ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ว่ามาเยอะขวัญเด้อ โอ้ ย น้อง
เดิม30วันก่อยมาหุ้มเต่าเก่า10วันก่อยมาสมในเนื้อเสืออยู่ในเคียงขวัญผู้เป็นวาดก่อยมาดูเว้นไว้ขวัญผู้เป็นไหลก่อยมามีวันเอามี ทั้งขวัญผู้เท่าเท่ารันกายก่อยสักไม่ก่อนเท่า ตามหลังมาอยู่จบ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 ละว่ามาเยอะควันเอ้ย
โอ้ยคันเจ้ากินข้าวผีเจ้าหากคันเจ้ากินหมากผีเจ้าคายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสามน้ำดอมพระมันดาเลเบดาเสือโคดยากิ้วโกดโกธา มารักษาตนโตเจ้ากับต่อเท่าเข้าสู่เทียมค่าด้วยพระคาถาเทวาสยตูภวังสยมังคลาสยสยมหามงคลก็ข้า เทินสาธุเทศนาปริโยสาเน